หลังจากรัฐบาลนะครับเริ่มจ่ายเงินงบกลาง 20,000 ล้านบาทให้ชาวนาในโครงการรับจำนำข้าวแล้วนะครับหลายฝ่ายก็กังวลถึงการจัดหาเงินมาคืนว่าจะทำได้ตามกำหนดหรือไม่กระทรวงพาณิชย์จึงได้เร่งการระบายข้าวให้เป็นไปตามแผนและหวังว่าจะไม่มีการขัดขวางการทำงานอีกควบคู่ไปกับการเร่งหาเงินกู้ของกระทรวงการคลังเพื่อคืนงบกลางได้ตามกำหนดชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
กลางจำนวน 20,000 ล้านบาทที่ทยอยจ่ายถึงมือชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจำนำข้าวในฤดูการผลิตปี 2556/2557 ซึ่งจะมีชาวนากว่า 180,000 คนที่ถือใบประทวนก่อนวันที่ 9 ธันวาคมได้รับการจัดสรรเงินส่วนนี้ โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้จัดสรรเงินตามสัดส่วนและปริมาณใบประทวนในแต่ละพื้นที่ไปยังธกส.ภาคทั้ง 8 พื้นที่ โดยภาคเหนือตอนล่างและตอนบน 17 จังหวัดได้รับเงินรวมกว่า 10,400 ล้านบาท ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัดได้รับการจัดสรรเงินกว่า 7,800 ล้านบาท ภาคกลางจำนวน 1,300 ล้านบาทใน 9 จังหวัด ภาคตะวันตก 419 ล้านบาทใน 8 จังหวัด และภาคกลาง 1 ล้านบาท เม็ดเงิน 20,000 ล้านบาทคาดว่าจะจ่ายให้ชาวนาได้ครบทั้งหมดภายในสัปดาห์หน้า ซึ่งหลังจากนั้นจะยังมีเม็ดเงินจากกองทุนช่วยเหลือชาวนาที่ยังระดมเงินจากผู้ที่ต้องการช่วยเหลือชาวนานำมาจัดสรรให้อย่างต่อเนื่อง แม้จะมีเม็ดเงินไม่มากนัก ขณะที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตถึงการจัดหาเงินเพื่อคืนงบกลางจะทำได้ทันตามกำหนดหรือไม่ในวันที่ 31 พฤษภาคม ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลให้ความมั่นใจมาอย่างต่อเนื่องถึงความพยายามในการเร่งหาเงินเพื่อนำมาจ่ายค่าจำนำข้าวทั้งการระบายข้าวให้ได้ตามเป้าหมายเดือนละ 1 ล้านตันเป็นเงิน 8,000 ล้านบาท ขณะที่กระทรวงการคลังต้องเร่งจัดหาเงินกู้อีกกว่า 100,000 ล้านบาทซึ่งยังต้องใช้เวลา
กกต.ให้เวลาเราถึง3เดือน ถ้าเราขายได้เดือนละ 8,000 83 ก็ 24 24,000 แล้ววิธีการเราเนี่ย จากนี้เนี่ยเราก็จะให้ กรมการค้าต่างประเทศเนี่ยทำรายงานแล้วก็ส่งมอบเงินให้กับกระทรวงการคลังทุกอาทิตย์ นะครับเอามาจากไหนบ้างเอามาจากกรมการค้าภายในกรมการค้าต่างประเทศอคส.ตก.ที่ขายข้าวกันเนี่ย 20,000 เนี้ยเราได้มาเราก็ให้ธกส.ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะมีส่วนเกินที่เราขายได้ ขายข้าวได้เราก็ไปหาสามารถให้ไปให้ชาวนาได้ด้วยอันนี้ก็ก้อนที่2ก้อนที่3อย่าลืมว่าธกส.เองเนี่ยก็พยายามช่วยอยู่เปิดบัญชี3บัญชีที่ว่านะครับได้มาเท่าไหร่ก็ไปช่วยชาวนาด้วยอันนี้ก็คือรวบรวมกันสำหรับที่ให้ชาวนาเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากระทรวงการคลังเนี้ยก็จะกู้เงินได้หรือหาเงินก้อนใหญ่มาได้ที่พูดไว้เนี่ยประมาณ2เดือนถ้าท่านได้มาก็สามารถที่จะนำไปทั้งใช้หนี้ 20,000 ล้าน รวมถึงจ่ายให้ชาวนาด้วย
การระบายข้าวของกระทรวงพาณิชย์ได้เร่งดำเนินการในทุกทาง ทั้งการเปิดประมูลเป็นการทั่วไป การเจรจาขายข้าวแบบ G2G ซึ่งประสบผลสำเร็จจากการขายข้าวให้จีนแล้วจำนวน 1 ล้านตัน และยังอยู่ระหว่างเจรจาเพื่อซื้อขายข้าวให้กับรัฐบาลฟิลิปปินส์อีก รวมถึงการเปิดการซื้อขายข้าวผ่านตลาดเอเฟดทั้งนี้เพื่อให้การหาเงินเป็นไปตามแผน รวมถึงการเร่งจัดหาเงินในแนวทางอื่นควบคู่กันไปด้วย อย่างไรก็ตามการดำเนินการระบายข้าวของกระทรวงพาณิชย์ ยังเห็นการขัดขวางการทำงานที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้บุกตัดน้ำตัดไฟ จนทำให้การเปิดประมูลข้าวต้องล่าช้าออกไป ดังนั้นจากนี้ไปคงหวังให้ทุกฝ่ายเห็นแก่ความเดือดร้อนของชาวนาอย่างแท้จริง คงต้องหันมาร่วมใจกันเพื่อร่วมแก้ปัญหา ทีมข่าวเศรษฐกิจ NBT News Focus